สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นมาดามต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปไม่ได้ทำคลิปไปเป็นอาทิตย์ได้ มาดามไม่สบายมาก เข้านอนโรงพยาบาลมาสามวัน ถูกให้น้ำเกลือซะจนเนี่ย รอยยังอยู่เลยเขียวมากเลย เพราะว่าพยาบาลเจาะผิด ไปเจาะโดนเส้น ถูกให้ยาด้วยสายน้ำเกลือแสบแค้นมากจนนอนโรงพยาบาลไปสามวันนะคะ เนื่องจากบ้านหมุนแล้วครั้งนี้เป็นหนักมากเลยต้องนอนถึงสามวัน วันนี้ที่มาดามมาพยากรณ์ก็ยังไม่ปกตินะคะ ยังมีอาการอยู่บ้าง แต่เรียกว่ามาดามยังมีสติครบ นะคะ สามารถพูดได้ดูดวงได้ บางคนที่เป็น เอฟ ซี ของมาดามจะเข้าใจมาดาม แต่บางคนไม่ไม่ทราบว่ามาจากไหนแล้วมาด่ามาดามว่า ไม่สบายก็ไม่ควรมาดูดวง อันเนี้ยมันทำให้เราหมดกำลังใจเราตั้งใจจริงนะ เพราะเรารู้สึกว่าเออคลิปมันห่างหายไปนาน เดี๋ยว เอฟ ซี ที่ตามเราจะรู้สึกว่าเราหายไปไหน ก็เลยมาแต่รับรองว่า ถ้ามันมีอาการเบลอร์ มาดามอาจจะบางทีถ้าสมมติมันเบลอแล้วมันแต่ตอนนี้คือมาดามไม่กินยาที่มันมันง่วง ก็พยายามที่จะไม่เบลอนะคะ เรามาดูดวงกันดีกว่า บอกให้รู้ว่าคือมาดามอาจจะมีการเบลออาจจะมีการพูดแล้วบางทีเดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บหนึ่งบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอมันมันหยุดหมุนปุ๊บมาดามก็สามารถคง ครองสติได้ตามเดิมนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า ขออภัยเอ่อขออนุญาตผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ เราประชาพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ จะดูการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ใบแรกการงานและตัวตนของผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้ห้าแปด ได้ห้าแปดได้ ราศีกุมและก็ราศีมีน เขาบอกว่าการงานหรือว่าตัวตนของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าราศีกุมเองเนี่ยก็ธาตุลม ราศีมีนเองก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมันมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นนะคะมันมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางหรืออาจจะเป็นเกณฑ์ของการที่เรียกว่าทำอะไรที่ต้องใช้คำพูดทำอะไรที่ต้องออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารหรือเป็นช่วงของการที่คุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีในที่นี้ได้ราศีกุมและราศีมีนได้เลือดกรุ๊ป เอ บี เขาบอกถึงการที่ว่า คุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เลยทีเดียว ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบแปด การงานของคุณมีเกณฑ์ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำอาชีพอิสระ มีเกณฑ์ของการที่จะพัฒนาต่อยอด สามารถที่จะทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ส่วนคนที่ทำงานประจำอาจจะเป็นช่วงของการที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ เกิดมีปัญหาหรือมีเรื่องราวอะไรที่จวนตัวขึ้นมา หรืองานที่คุณทำเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถที่จะทำให้ผิดเป็นถูกและถูกเป็นผิดได้ ทำให้ตัวคุณพ้นจากความผิดได้ด้วย เป็นช่วงของการที่คำพูดคำจาน่าเชื่อถือ คำพูดคำจาพลิกแพลงเก่ง การปรับตัว การทำให้คนรัก การรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน จากคนที่บางครั้งมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง อีโก้สูง ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ดูเหมือนจะลดอีโก้ลง แต่ถามว่ายังมีอีโก้อยู่ไหม ยังมีอยู่ เพราะคุณเป็นเลือดกรุ๊ป เอ บี ยังไงก็มีอีโก้อยู่ แต่ความมีอีโก้ของคุณ คุณจะเก็บซ่อนไว้ข้างใน คุณจะแสดงของความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ในใจอาจจะไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตน อย่างการกระทำของคุณก็ได้ นั่นเขาเรียกว่าเป็นคนที่รู้จักเอาตัวรอดกับทุกสถานการณ์ ดังนั้นสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานทำอาชีพอิสระใดๆก็ตาม คุณอาจจะมีการพัฒนาต่อยอดคิดผลงานแปลกๆใหม่ๆ ออกมานำเสนอในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ได้ และเป็นผลงานที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ด้วย คนที่จะก๊อปปี้คุณก็ไม่สามารถทำได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีความคิดฉีกแปลกแหวกแนว ยากที่จะเลียนแบบนะคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อมาการเงิน การเงินได้สามสาม ได้ราศีพิจิกและก็ราศีกรกฎนะคะ พิจิกก็น้ำ กรกฎก็น้ำ ดังนั้นถ้าถามว่าได้สามสาม การเงินเป็นอย่างไร การเงินดีนะ บอกได้เลยว่าทำช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขยันมีความขยัน มีความกระตือรือร้น มีความเขาเรียกว่ามุ่งมั่นในการทำงานมากยิ่งขึ้น โฟกัส เขาเรียกว่าเป็นช่วงนี้ยิ่งได้งาน เออ ยิ่ง ยิ่งทำ ยิ่งเห็นเงิน ยิ่งมีความโลภ อ่ะ ต้องพูดง่าย คนเราทุกคนอ่ะ ยิ่งทำ ยิ่งเห็นเงิน มันยิ่งมีความโลภ ยิ่งอยากจะทำให้ได้มากยิ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นทำได้ไหม ทำได้ น้ำขึ้นก็บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เลือดกรุ๊ปบีบอกถึงความขยัน ความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าในสิ่งที่ตัวเองทำสามารถประสบความสำเร็จได้ ได้จริงๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องกระตือรือร้นตลอดเวลานะ คุณอย่าไปทำเช้าชามเย็นชาม หรือทำแล้วเออ พอก่อนพักขอพักหน่อย ถ้าคุณไม่พักคุณทำแบบต่อเนื่องบอกได้เลยว่าคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หรือใครที่เป็นหนี้อยู่มีเกณฑ์หมดหนี้ปลดหนี้ได้นะคะ อาจจะหนักเป็นเบา แต่ถ้าใครเป็นหนี้ที่เบาอยู่อาจจะหมดหนี้ แต่ใครที่เป็นหนี้ที่ค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยก็จะรู้สึกว่าเบาบางจนเรารู้สึกเบาใจนะคะ หรือใครที่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเลย มีเกณฑ์เหลือกินเหลือเก็บ หรือบางคนใช้จ่ายเก่ง ต้องบอกก่อนเลยนะ ถึงแม้คุณจะหาเงินเก่ง แต่คุณก็ใช้จ่ายค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะ หมดไปกับเรื่องความรักได้ด้วยนะ นะคะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> เป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวและทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยอยู่ในกรอบในระเบียบของชีวิตเท่าไหร่นักในการใช้เงิน เพราะนึกอยากจะได้อะไรก็จะซื้อเลย ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุด ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์อาจจะไม่ได้เป็นที่ดิน เงินเราอาจจะไม่ถึงขั้นที่โอ๊ยเดี๋ยวจะต้องไปซื้อที่ทางเก็บ เราอาจจะซื้อเป็นทองเก็บแล้วช่วงนี้ทองแพง พอทองแพงเราซื้อแล้วเราอยากขายไหม เราก็ไม่ขาย แต่ที่สำคัญไม่ใช่คุณซื้อทองแล้วคุณไม่เหลือเงินไว้ใช้ คุณต้องเจียดเงินส่วนที่คุณจะใช้ แล้วขยักเงินส่วนที่คุณคิดว่า เอ้ย อันเนี้ยซื้อทองเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ทองมันยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ เรายิ่งได้กำไรนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะเก็บเป็นเรื่องเป็นเงินเป็นทอง หรืออาจจะแยกเป็นบัญชีเก็บที่ไม่มีแอปใดๆเลย เป็นบัญชีที่เวลาจะเบิกใช้ทีต้องไปธนาคาร แล้วบางทีเราขี้เกียจไป มันจะทำให้เรา เก็บเงินได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องแยกเงินส่วนที่เราใช้ออกมาก่อน แต่ในที่นี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังว่ามันมีเกณฑ์ของการที่จะหมดไปกับการเจ็บป่วยของคนที่เรารักหรือของตัวเราเองได้ คนที่เรารักอย่างเช่น ลูกเอ่อ พ่อแม่ คู่ครอง ลูกหลาน บริวาร นะคะ ลูกน้อง เพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนสนิทได้หมดนะคะ พี่น้องที่เรารักได้หมดนะคะ อาจจะหมดไปกับตรงนั้น แต่ไม่ถึงขั้นที่เราจะเดือดร้อน แต่ก็อาจจะมีการให้การช่วยเหลือเกิดขึ้น ใบต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักได้หนึ่งหนึ่ง ได้ราศี มีนและก็ ราศีสิงห์ ราศีมีนธาตุน้ำ ราศีสิงห์ธาตุไฟ ได้เลือดกรุ๊ป เอ ได้ไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด ถามถึงเรื่องความรักจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าความรักในที่นี้ อืม ถ้าพูดถึงคนโสด ผู้ที่เกิดวันจันทร์ บางคน มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่โอเคสำหรับคุณ ถ้าคนโสดนะ ความรักของคุณในช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามายังไม่โอเคสำหรับคุณ เข้ามาค่อนข้างจะมองหาผลประโยชน์ในตัวคุณมากกว่าความรักที่จะมอบให้ ถามว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหม เป็นไพ่กลางๆ คุณอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะ ต้องบอกก่อน เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดเข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมีคนเข้ามา อาจจะเข้ามาในชีวิตเรามากกว่าหนึ่งคน ทำให้เราตัดสินใจไม่ถูก รักพี่เสียดายน้อง แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีคนหนึ่งดีและคนหนึ่งไม่ดี แต่คนเราเนี่ย เวลาคนดีเนี่ยเราจะรู้สึกมันเหมือนจืดชืด เวลาคนไม่ดีนี่มันรู้สึกมันท้าทาย ระวังนะ จะเลือกผิดเลือกถูกเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นเตือนผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าจะตัดสินใจเลือกใครสักคน พิจารณานานๆ ดูให้ดีๆ เชื่อฟังคำพูดของคนอื่นบ้าง อย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป ด้วยพระได้ไพ่เลือดกรุ๊ปเอ ไม่ค่อยดื้อรั้น ไม่ค่อยฟังใคร เชื่อมั่นตัวเองสูง พอเจอคนเอาอกเอาใจ จะมองว่าคนคนนั้นเป็นคนดี พอเจอคนพูดหวานหู หรือพูดจาแบบว่า พอเขารู้จุดอ่อนของเรา เขาจะพูดในแนวที่เราชอบ เราจะมองว่าคนนี้ดี แต่ส่วนบางทีคนที่ดีอาจจะพูดกับเราไม่ค่อยหวานหู แต่เขาอาจจะคอยเตือนเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ระวังอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เราลองพิจารณาดูนะ บางทีคำเตือนของเขาคือสิ่งที่ดี คือเขาหวังดี ก็ได้ แต่บางคนเอาแต่ยออย่างเดียว แล้วก็ หวังผลประโยชน์ มีการขอ มีการเริ่มที่จะให้เราเปย์ ก็ลองพิจารณาดู เพราะว่าบอกได้เลยว่าไม่ได้มีคนเข้ามาคนเดียว มันเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วความรักยังไม่ ช่วงนี้ความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์สำหรับคนที่มีครอบครัว ความรักยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ แต่ก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินเดิมๆ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเข้ามาทำให้ความรัก หรือการดูแลเอาใจใส่กันเนี่ย บางทีถ้าเกิดใช้คำพูด ตรงเกินไป ขวานผ่าซากเกินไป ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกที่ไม่ดีด้วย เหมือนมันมีความรู้สึกระหองระแหงกันอยู่บ้างแล้ว สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนมีคู่ อาจจะปัญหาอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะ หรือปัญหาอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาที่ไม่รักษาน้ำใจกัน ผู้เราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนพูดตรงพูดขวานผ่าซากเป็นคนตรงอ่ะก็เลยพูดแบบนี้แต่คนฟังเขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคนพูดตรงเขาคิดว่าคุณเป็นคนพูดไม่รักษาน้ำใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขาถึงใช้คำพูดคำจาที่ไม่รักษาน้ำใจกันเลยบั่นทอนจิตใจกันมันก็จะทำให้ความรักในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากคำพูดคำจาที่ค่อนข้างที่จะแรงใส่กันแต่ถามว่าเลิกลาหย่าร้างกันไหมไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันมีความขุ่นอยู่ในใจเก็บสะสมไว้ อาจจะไม่แสดงออกแต่อาจจะเป็นการเก็บสะสมเอาไว้ซึ่งไม่ใช่เดือนมีนาคมไม่ใช่เดือนของการเลิกลาหย่าร้างแต่เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการจุดชนวน ของความรักที่มันเริ่มจะร้าว เพราะฉะนั้นน่ะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอ่ะสมมติว่าเราเป็นคนเกิดวันจันทร์คู่ครองเราเป็นฝ่ายพูดแรง คุณพูดกับเขาดีๆไปเลยว่าไม่พูดแบบนี้ได้ไหมมันบั่นทอนจิตใจกันเราลองพูดคุยกันด้วยเหตุผลหรือไม่คำพูดแบบนี้ถ้าเราพูดกับเธอเธอจะรู้สึกยังไงเราลองพูดกับเขาดูบางครั้งคนที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดเพราะความเคยชิน เขาไม่รู้หรอกว่าคำนี้คือคำที่คนฟังแล้วไม่โอเค แต่พอเราพูดไปปุ๊บเขาอาจจะเก็บไปคิดแล้วมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าสามารถ ปรับปรุง ทำให้ความรักสานต่อกันไปได้อย่างยาวนานเพราะถามจริงๆแล้ว เอ่อมีการนอกใจกันไหมนอกลู่นอกทางไหมไม่นะยังยังซื่อสัตย์ต่อกันอยู่นะแต่ถามว่ามีใครเข้ามาแทรกไหมมีอยู่เหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่าเขายังอยู่ในคุณธรรมเขายังอยู่ในศีลในธรรม ยังไม่หวั่นไหว นะคะยังไม่หวั่นไหวจะหวั่นไหวต่อเมื่อรู้สึกกดดันทางด้านจิตใจแล้วจะหวั่นไหวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์กำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้ลองลองคุยกันนะคะลองคุยกันลองถ้าเกิดเราเป็นคนพูดแล้วเราไม่รู้แล้วแล้วแล้วเราให้สังเกตว่าเวลาเราพูดไปแล้วคู่ครองเรา รู้สึกเดินหนีหรือชักสีหน้าหรือมีความรู้สึกเขานิ่งนิ่งผิดปกติ คุยกันดีๆลองพูดคำดีๆใหม่ลองถามใหม่แล้วลองตั้งสตินึกถึงคำพูดของเราว่าเมื่อกี้พูดไปมันคือคำดีไหมมันพูดแล้วไปบั่นทอนจิตใจเขาไหม เพราะว่าการเก็บสะสมไว้ในใจแล้วไม่พูดไม่บอก มันมีโอกาสที่จะเหมือนกับแก้วที่น้ำที่มันเติมความความขุ่นมัวไปเรื่อยๆพอมันเต็มแก้วหรือ แก๊สที่มันอัดลมเข้าไปในลูกโป่งพอมันอัดจนเต็มมันอาจจะระเบิดโป๊ะออกมาแล้วนั่นมันคือหมายถึงการแตกแยกได้นะคะใบต่อมา สุขภาพ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้สี่สองได้ราศีธนูและก็ราศีมังกร ธนู ธาตุไฟมังกรธาตุดินเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันก็มีการเจ็บป่วยออดออดแอดแอดอยู่บ้างตามสภาพถ้าใครที่วัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาวก็อาจที่จะต้องระมัดระวัง การออกไปสู่สังคมข้างนอกอย่างเช่นตอนนี้ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาดามไม่เคยกลัวมาก่อนเลยนะไม่ยอมใส่แมสแต่ตอนนี้มาดามกลัวเลยเพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้มาดามเป็นบ้านหมุนอีกรอบหนึ่งด้วยการที่กลับมาบ้านแล้วไออย่างหนัก เมื่อเมื่อปีที่หกห้ามาดามไอเพราะเป็นลองโควิดแล้วหินปูนมันเลยหลุดออกมาทำให้มาดามบ้านหมุนแต่ครั้งเนี้ยมาดามไปดมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการที่ตัวเราเองไม่ใส่แมสชะล่าใจเพราะเราไม่อยากใส่มันอึดอัด มันเลยทำให้กลับมาบ้านไอไอจนเรารู้สึกเอ้ยหินปูนจะหลุดจากหูไหมเนี่ยไอเหมือนเส้นเลือดสมองจะแตกอีกแล้ว ผ่านไปได้ไม่กี่วันเลยบ้านหมุนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันจันทร์เช่นกันนะคะอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทนะมีเกณฑ์ที่อาจจะรับเชื้อจากทางอากาศได้นะคะด้วยการใช้ชีวิตอย่างประมาทมีการติดเชื้อได้หรืออาจที่จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในสุขภาพตัวเองมากเกินไปเอ้ยฉันแข็งแรงฉันไม่เป็นอะไรมีเกณฑ์ของการที่อาจที่จะเป็น เอ่อระวังใครที่สูงอายุนิดนึงหรือไม่สูงอายุเดี๋ยวนี้สามสิบกว่าก็ต้องระวัง ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคข้อโรคเข่า ระวังเกี่ยวกับเอ่อ ระบบ สมอง ใครที่อายุสี่สิบอัพสี่สิบห้าอัพ แล้วคิดว่าพลิกตัวแล้วบ้านหมุนเอ้ยน้ำในหูไม่เท่ากันบางทีอาจไม่ใช่นะให้คุณสังเกตว่าถ้าคุณพลิกตัวแล้วบ้านหมุนแล้วคุณพูดแล้วลิ้นคับปาก รู้สึกเหมือนลิ้นเรามันคับคับปากหรือรู้สึกว่าบ้าปากเราจะเริ่มเบี้ยวอันนั้นไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะอันนั้นคือสมองเพราะนี่นี่เขาเตือนว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองด้วย ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยนะคะถ้าผู้หญิงก็ต้องระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ด้วยนะผู้ชายระวังเกี่ยวกับพากิฟสัน เกี่ยวกับ เอ่อต่อมลูกหมากบวมโตผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ได้ไม่ถึงขั้นที่มีอุบัติเหตุแต่ว่ามันเป็นโรคที่ ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นทุกคน วัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาวอาจจะแข็งแรงดีอยู่นะ ในนี้ไม่ได้จัดว่าจะต้องเป็นซะทุกคน แต่ถ้าคนที่อายุ สี่สิบห้า มาดามเมื่อก่อนเนี้ยจะบอกว่า ห้าสิบ อัพ สี่สิบ อัพ คุณควรไปตรวจ โดยเฉพาะผู้หญิงต้องตรวจมะเร็วกว่าผู้ชาย เนื่องจากว่าผู้หญิงวัยทองตั้งแต่อายุ สี่สิบ ผู้ชายเขาจะวัยทองช่วงประมาณ ห้าสิบ กว่า หกสิบ ถึงจะวัยทอง เขาจะช้ากว่าเราเพราะฮอร์โมนเขาไม่หมด แต่ผู้หญิงเนี่ย สี่สิบ อัพเนี่ย มันเริ่มวัยทอง ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง มีอาการของการที่เลือดจะไปลมจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะรวนข้างในอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อ่ะ ใบต่อมา มาดูเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภกันบ้าง โชคลาภได้สามสอง สามสองในที่นี้ได้ราศีพฤษภและก็ราศีมังกร พฤษภกับมังกรธาตุเดียวกันคือธาตุดิน ในที่นี้เขาบอกว่า มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภแต่ไม่มากนัก อาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะได้โชคลาภจากลางสังหรณ์ของตัวเราเอง หรือจากเซนส์ของเรา หรือจากความฝัน หรือจากอายุของ เอ่อผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะได้โชคลาภจากการที่เรียกว่า ยังไง มันเป็นการที่ได้มาโดยแบบเหมือนเหมือนเราแอบฟังคนอื่นเขา สมมติว่าเราไปยืนซื้อซื้อของแล้วบังเอิญคนคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข แล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเลขตัวนี้น่าสนใจ บางทีตัวเลขอาจจะได้มาจากตรงนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันเป็นการได้แบบฟลุกๆ หรือมันเป็นการได้แบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจบอกเราอะไปแอบแอบฟังเขามาเลยได้จากอย่างนั้นนะคะ หรืออาจจะมาจากเซนส์ของคุณมาจากความรู้สึกของคุณ แต่ต้องบอกก่อนนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าเซนส์บอกว่าหรือรู้สึกว่าไม่ถูกอย่าซื้อ เพราะมันจะไม่ถูกตามความรู้สึกของคุณ แต่ถ้าเซนส์บอกว่างวดนี้ฉันมีความรู้สึกฉันจะถูกหวย ฉันจะมีโชค คุณซื้อไปเลย คุณมีโชค คุณจะมีโชคกับผู้หญิงนะ ถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อกับผู้หญิง ถ้าบางคนจะซื้อหวยก็ให้ซื้อกับผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะซื้อให้คุณซื้อกับผู้หญิง ไม่ว่าตัวคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ผู้หญิงให้โชคคุณนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ Facebook ของมาดามนะคะ Facebook ชื่อมาดามณัชญ์ คนอ่านดวงเป็นภาษาไทยนะคะ ทัก inbox ไปค่ะ ทักไปบอกว่า มาจาก YouTube ขอดูดวงส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไปสอบถามรายละเอียดที่ใน inbox ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ